สวัสดีครับผมวันนี้ ก็จะมาหาสาระน่ารู้นะสำหรับการมัดกริป กิ๊บที่ผมใช้จะเป็นกิ๊บเบอร์นี้ นี่ผม เบอร์1นะผม อันนี้แค่จำนวน อันนี้เบอร์1สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ผมคือกิ๊บ กรรไกรเส้นเอ็นครับผม นะ ผมตกปลาหรือว่าตีเหยื่อปลอมผมจะใช้ การมัดแบบนี้นะทุกคน สอดเข้าไปนะผมสอดรูเข้าไปเห็นไหม หลังจากนั้นคือสอดเอาไว้ในระยะหน่อยหนึ่งนั้นคือม้วนเลยครับผมม้วนอย่างนี้ สัก8รอบ แต่ถ้าใครอยากไปตกไอชะโดนะทุกคนก็คือม้วนไปสัก10รอบเลย ถ้าอยากไปตกชะโดนะ แล้วทุกคนจะเห็นห่วงนี้ใช่ไหมครับนี่ห่วงนี้นะ ให้เอาปลายสายผมสอดเข้าไปในห่วงนะครับทุกคน คือแบบสอดเข้าไป พอหลังจากให้สอดแล้วทุกคนให้จับสายปลายสายไว้แล้วก็ดึง อ้าวหลุดไอเชี่ยหลุด เดี๋ยวเกิดความผิดพลาดนะ ถ้าเกิดทุกคนม้วนเยอะอะแล้วมันก็จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละครับ ตามจริงแล้วขอให้ม้วนประมาณ7ครั้งนะ แต่ผมจะม้วน8ไงเพราะผมเอาไปตีเหยื่อปลอม ตีชะโดครับผมนั่นคือดึงครับผม ดึง ดึงแบบนี้ครับดึงเข้าไว้ นี่ จะได้ประมาณนี้นะ ดึงแบบให้มันตึงๆเลย พอแบบดึงพอดีแล้วคือแบบดึงสุดๆแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม นี่เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ถ้าถามว่ามันแน่นไหมก็ได้ครับผม แต่ถ้าตกชะโดอ่ะให้แนะนำว่าไปมัดอีกสูตรหนึ่ง แต่ว่าผมจะกันเหนียวนะ คือจะมัดทบอีกรอบ ก็คือทบเล็กๆอ่ะ เอ้ยไม่ต้องมัดหรอก ตัดครับผม เล็มให้มัน จะใหญ่หน่อยนะ เล็มประมาณนี้ครับทุกคน นี่ แล้วก็ติดเหยื่อปลอมครับผม คือการมัดแบบนี้นะ เป็นการมัดที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้ว ไอ้เชี่ยกิ๊บแน่นเกิน โอ้ยเหี้ย โอ้โหทุกคนกิ๊บตัวนี้โคตรแน่นเลยอ่ะเบอร์1อ่ะ ตอนเนี้ยโอ้โหเชี่ยกว่าจะถอดออกมาได้คือโคตรแน่น ก็ดีจัดเต็มครับผมสีทองหรือว่าสีเหลืองวะ ผมจะเรียกว่าสีทองแล้วกัน ค่อยๆสอดเข้าไปเลยครับผมก็ดีจัดเต็ม การนี่จะได้ประมาณนี้ดังนั้นคือการพับเก็บครับผม โอ้ยเชี่ยเหนียว นี่ก็ดีจัดเต็ม นี่ผมการมัดก็จะได้ประมาณนี้นะ คือตกไอช่อนกับชโดได้ แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับการมัดสายของคุณด้วยนะ นี่ครับผม ก็ได้ทำการสอนไปแล้วนะสำหรับการมัดกริปไป ง่ายๆ ไม่ต้องทำเป็นตัวอะไรเลย ทำแค่นี้ครับผม ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะทุกคนเอ๋ย อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์มันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างมาก